นี่ครับก็จะมีกระมังหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ หน้าดินนะครับ หน้าดิน ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามบ้านสวนสองพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพืชอีกตัวหนึ่งที่สวนสองพี่น้องได้ เพาะเลี้ยงเอาไว้นะครับ เป็นแหนแดงนะฮะซึ่งได้มาจาก กรมวิชาการเกษตรนะครับ ที่ตอนนั้นจังหวัดนะครับ เกษตรจังหวัดเอามาให้ที่บ้านน้องขอน ก็ได้แบ่งมากำหนึ่งนะครับ มาเพาะครั้งแรกนะครับ กะละมังด้านนู้นนะฮะ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ เขาก็เต็ม แล้วก็ย้ายมาเพาะ ตัวนี้อีกกะละมังหนึ่งนะครับ ก็เต็มอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา ขยายแหนแดงกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ทางด้านนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขยายแหนแดงกันเนาะ นะครับ ตามผมไปเลยครับผม ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ ผมจะใช้ ขยายแหนแดงในวันนี้ครับ ก็จะมีกระมังหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ หน้าดินนะครับ หน้าดิน ปุ๋ย ขี้วัวครับ ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราจะใส่ขี้วัวไปก่อนนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะขี้วัวตัวนี้เป็นขี้วัวที่ผมแช่ ไว้แล้วนะครับ มีการแช่เอาน้ำหมักขี้วัวเพื่อที่จะเอาไปรด ผักนะครับ แล้วก็เอาไปไว้รด ในการหมักดินนะครับ ก็เลยเอา ขี้วัวที่ได้จากการแช่น้ำแล้วนะครับ มารองนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่พอประมาณเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตามด้วยดินนะครับ ตามด้วยดิน อันนี้ก็พอประมาณนะครับ ดินตรงนี้เป็นหน้าดินนะครับ ที่ผมได้ กองปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยหมักมากองรวมกันแล้ว ก็เหลือหน้าดินตรงที่ได้ทำขึ้นกองปุ๋ยหมักเมโจไว้นะครับ ก็เลยไปขุดขุดออกมานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับ ใส่ดินลงไปแล้วก็ ทำให้แน่นเลยนะครับ เนี่ยตบตบตบเขานะฮะ เวลาเราใส่น้ำไปนะครับเดี๋ยวเขาขี้วัว สารอาหารจากขี้วัวเขาจะ ก็จะขึ้นมาเอง แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ อันนี้ผมก็ดูดูจากหลายๆที่มามา มา ปรับเปลี่ยนมา ทำให้เหมาะสมกับ ในสวนของเรานะครับซึ่งอาจจะไม่เป๊ะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะขยายให้ไหม หลังจากนั้นก็ เราก็จะใส่น้ำนะครับใส่เบาๆนะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับ อพอนะครับ ดูดินก่อนโอเคใช้ได้ ทีนี้เราก็จะใช้ตัวนี้ช้อน นะครับ เอาเศษหญ้าเศษใบไม้นะฮะออก นี่ครับ ผมก็จะใส่ น้ำหมักขี้วัว นะครับ น้ำหมักขี้วัวลงไป นิดหนึ่งนะครับเพื่อช่วยในการ เร่งของเขาให้แตกกอเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดที่ยังไม่มีน้ำหมักขี้วัวในในในตอนเริ่มต้นนะครับก็สามารถไปใส่ ตามหลังได้นะครับก็ ไม่ได้ฟิกตายตัว นะครับเนาะ เอาที่เราสะดวกนะครับ นะครับต่อไปเราก็จะไปตักแหนแดงมานะครับ นี่ครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ประมาณนี้ครับใส่ลงไปเลย นาน โอ้ยเนาะ ลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไหนล่ะ โอ้น่าสงสาร ใช้มือนะครับ ขยับขยับหรือตีเบาๆนะฮะ ให้รากเขาลง นะครับให้รากอย่าให้รากเขาลอยนะครับ ถ้าติดกันก็เอามือบี้ๆออกนะครับ นี่ มานี้ครับ ก็เป็นอันว่า วิธีนะครับการขยายแหนแดงแบบง่ายๆนะครับของ บ้านสวนสองพี่น้องนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ เคยซื้อมารอบแรกนะครับ ซื้อมารอบแรกตอนนั้นไม่มีเวลา นะครับ ไม่มีเวลารอบแรกที่ซื้อมาแต่ใส่ลงไปในบ่อนี้นะครับ นี่สักเป็นบ่อน้ำลึก พอสักพักเขาเริ่มแห้งแห้งแห้งนะครับตายไปในที่สุดนะครับ นะครับการเพาะแหนแดงก็ จะมีครับขั้นตอนนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางเก็บไว้ ในที่ โดนแสงแดดไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวตรงนั้นผมก็จะย้ายเหมือนกันนะครับเพราะว่า เขาเจอฝนเจออะไรไปแล้วก็กลัวที่มันจะไหลล้นออก เดี๋ยวเราจะหาที่ใหม่ให้เขาอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับการขยายแหนแดงในวันนี้ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม